ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Kaset Solution เกษตรติดเทอร์โบเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมแปลงมันสำปะหลังนะครับ <laughs> อยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของแปลงโอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณพี่อะไรเอ่ยขอเนี่ย
ชื่อสวรรค์จ้ะ
พี่สะอะไรนะ
สวรรค์
พี่สวรรค์ พี่สวรรค์เอาเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยเนี่ยพี่
อยู่ที่ บ้านเพ
บ้านเพเนาะเอามันเขตบ้านเพ
ในเขตตำบลบ้านเพ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะบ้านเพมีมันสำปะหลัง
ก็มีกันเยอะนะ
เหรอ แล้วพี่ปลูกมากี่ปีเนี่ยมันสำปะหลัง
ตรงนี้ปลูกมา 6-7 ปีมั้งอยู่ไหม
6-7 ปี
หลายปีอ่ะ
เหรอ เขานิยมปลูกอะไรกันมันสำปะหลังโซนเนี้ยระยองเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นระยอง9
ระยอง 9ต้นสูงอยู่นะ
ใช่
2-3 เมตร แต่ก่อนนะแต่ก่อนที่มันว่าหัวไม่ดีนี่มันโตแล้วมันเป็นยังไงพี่สวรรค์
มันหัวมันเล็กไง
หัวมันเล็กเลยเหรอ
<laughs> หัวมันไม่ได้ขนาดแบบมันจะ งามมันไม่ได้หัว
มันจะงาม เหมือนต้นมันก็โตแหละแต่มันไม่มีหัวหรือมันหัวน้อย
โตแต่ไม่มีหัวใช่
แล้วปีนี้ลำต้นเป็นไงเห็นว่าใหญ่อ้วนตึ๊บเลย
ต้นมันอ้วนตั้งมันเล็กๆอ่ะ
เหรอ
ต้นมันก็อ้วนแล้วอ่ะ
คืออ้วนกว่าแต่ก่อน
ใช่มันจะอ้วนไง
อ่ะ เดี๋ยวเราจะขอแอบดูหัวหน่อยว่าระยอง9เนี่ย อายุเท่าไหร่พี่
อันนี้7 เดือนครึ่ง
7 เดือนครึ่ง เรามาหาแหวกหน่อยว่าตรงไหนที่เราจะ เจาะได้บ้าง นะครับเอ๊ะเหมือนมีใครไปซุ่มๆอะไรอยู่ใต้นั้น โอ้แผนกขุดมันแล้วนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะแล้วก็ช่อง GreenCal GreenCal ด้วยค่ะ
ขุดสิครับรออะไร เดี๋ยวเราดูต้นนี้แล้วกันหรือต้นไหน
ต้นนั้นก็ได้ต้นไหนต้นนั้นก็ได้
ต้นที่เรานั่งกันสะดวกขุดสะดวก
ต้นไหนคะพี่ต่อ
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยต้นตรงๆเนี่ยมันจะ
ให้พี่เลือก
ขุดง่ายไม่งั้นหัวมันจะเฉียง ก็ขุดง่ายอยู่นะ
เราต้องมีอุปกรณ์นะเพราะว่าอาจจะมีขวดมีอะไรเห็น
มันมีขวดมีอะไร
พี่จอนใช้
ใครทำขวดแตกอยู่เมื่อกี้
อุปกรณ์นก อุ๊ย ดินขุดง่ายมาก
ดินมันร่วน
ดินบ่อขยะเก่า
อุ๊ยเห็นหัวแล้วทุกคน ไวขนาดนี้เลยเหรอคะ
โห
ระวังแก้วนะคะนกเห็นแก้วแล้ว
ระยอง9
สวยงามมาก
เขาจะก้าวไปไหนพี่
ก้าวไปข้างหน้า
หรืออยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน
มีขวดมีกระเบื้อง
โอ้หัวใหญ่นะคะ
7 เดือนครึ่ง
หัวใหญ่หัวโตอยู่
7 เดือนครึ่งครับเราก็ช่วยพี่สวรรค์โกยกันหน่อยนะฮะเพราะว่าระยอง9 7 เดือนนี่ผมว่าหัวน่าจะไปใหญ่ไปโตแล้ว นี่ไงไม่เราเจอแล้ว นะแถวนี้ตะแก้วเยอะนะครับ โอ้โห ระยอง9 7 เดือน
7 เดือนครึ่ง
ดูแล้วน่าพอใจอยู่ไหมพี่สวรรค์
ก็ เอาได้อยู่นะ <laughs> รอรุ่นนี้ตอนถอนนะ
รอลุ้นตอนถอนนะ ถือว่าใหญ่อยู่นะ เห็นว่ามีอะไรนะอีเหลืองน้อย
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปแอบดูหัวอีเหลืองน้อยด้วย
<laughs> เหลืองน้อยอยู่หน่อยนึง
ว่ายังไง เดี๋ยวถามพี่สวรรค์นิดนึงว่าตรงนี้เนาะแปลงไงเนี้ย เติมยิปซัมไปกี่ลูกนะเมื่อกี้เห็นบอกเติมไม่ครบ
8 ไร่ใส่ไป60
8 ไร่ใส่ 60ก็คือยังเหลือที่บ้านอยู่
จ้ะ เหลืออยู่
รอบนี้ต้องเอามาลงเพิ่ม แล้วก็ปุ๋ยได้ใส่เหมือนเพื่อนไหม
ใส่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดที่ซื้อมาน่ะที่สั่งมาของคุณกวินน่ะ
อ๋อขี้ไก่ของเราไป
ขี้ไก่ที่สั่งมาตันหนึ่งน่ะ แล้วก็ใส่อันนั้นเนี่ยพร้อมใส่พร้อมกันเลย
ใส่พร้อมกันเลยพร้อมปุ๋ยเลย
ใช่ พร้อมปุ๋ยเลยแล้วก็กบแล้วก็
ตอนเดือนกว่า
ตอนประมาณ เกือบเดือน
เกือบเดือน
ถึงเดือนกว่าเพราะมันไม่ได้ใส่ครั้งเดียวไงมันใส่ไปเรื่อยๆมันก็
อ๋อเราทยอย
ทยอยแบบว่างก็มาใส่อะไรเงี้ย
ไป แล้วก็หลังจากใส่เดือนสมมติเดือนหนึ่งใส่ปุ๋ยพร้อมขี้ไก่อัดเม็ดไปเลย
ใช่
แล้วดูแลยังไงต่อพี่
ก็ดูหญ้าอย่างเดียว
ดูหญ้าอย่างเดียว ครับชงฉีดอะไรเหมือนเพื่อนไหม
ฉีดยา ก็ฉีด2 ครั้ง
ฉีดตัวไหนมาพี่
ไอนายอ่ะ
ไอนายเฮ้ยเฮ้ยไอนายอยู่ไหนเฮ้ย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  ผมไม่ทันเลย
ตัวไอนาย2 ครั้งที่ให้มาขวดนึงอ่ะ
เดี๋ยวครับไอนายนะครับ
ที่ว่าจะให้มา2 ขวดแล้วบอกเอาขวดเดียวไง
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมไอนาย
ใช่
เรากระหน่ำไปกี่ครั้ง
2
2 ครั้งเอง
จ้าไม่มีเวลา
ที่ฉีดช่วงไหนอะพี่ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วนานไหม
ก็ สิบช่วงใส่ปุ๋ยนั่นแหละ แล้วก็เว้นประมาณสัก2 อาทิตย์
ฉีดอีกรอบนึง
ใช่นะ
แล้วก็เวลาหมดแล้ว
ไม่มีเวลา
หลังจากที่เราฉีดไปมันเป็นไงพี่สังเกตไหมว่ามันเป็นยังไง
มันก็เขียวต้นมันก็อ้วน
ใช่ที่ถ่ายรูปมาไหม
ใช่ใช่ที่ส่งรูปไปให้อ่ะ
อ๋อที่ว่าเขียวเต็มหมดเลย
เขียวอ่ะที่ยืนชี้ทำแบบนี้นั่นแหละใช่
เดี๋ยวเราเอาภาพเก่ามาลงให้ดูตอนที่ฉีดไอนาแล้วถ่ายมา
จ้ะ
นะครับ อันนั้นคืออะไรระยองหรือเปล่าหรือยังไง
ระยอง 9อีก
ยังเป็นระยอง9อยู่
ใช่ ไอเหลืองน้อยอยู่ตรงนู้นเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
หมายถึง
เวลามันได้ประมาณ เดือน ประมาณ2 เดือนเนี่ย ดินมันแตกแบบ มันแตกให้เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ
มันเริ่มแตกตั้งประมาณ2 เดือนลงหัวน่ะ
คือ2 เดือนมันลงหัวเห็นชัดเจนเลย
ใช่ มันแตกแล้วอ่ะ ดินมันแตกเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
แล้วที่ว่ามีคนมาแอบขุดเขาขุดช่วงเดือนไหน
ขุดเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อ๋อช่วงก่อน7 เดือนประมาณ 7 เดือน
ประมาณ 7 เดือนน่ะ ก็
เขาขุดไปแล้วเขาก็ไม่ได้เอาไปไหนตั้งไว้ให้เรา
เขาถอนตั้งไว้น่ะทั้งต้นเนี่ยถอนอย่างเงี้ยแล้วก็วางแล้วฉันก็ไปตัดไปแล้วไปบ้านเอาไปชั่ง
ก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าใครมาถอน
ก็ถอนทำไมถอนทำไม
ทำไม เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ FC ดูนะครับ
สวยเกินไป
คือต้นน่ะมันสวยเกินเพื่อน เดี๋ยวเราจะออกไปทางถนนถ่ายแปลงข้างๆให้ดู ที่ปลูกพร้อมกันหรือปลูกก่อนเรา
ปลูกก่อนประมาณ3 เดือนเนี่ย
ปลูกก่อนเรา3 เดือนด้วย
ก่อน3 เดือน
แต่ทำไมเขายังแค่เอวล่ะ
เขาไม่ค่อยดู
เขาไม่ดูแลเอา
เขาไม่ดูเลย
เดี๋ยว ขึ้นภาพไป FC ดู อ่ะ FC เราเดินมาตรงทางเดินเนาะ ฝั่งขวาเนี่ย ที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้นู้นหัวแปลงอยู่นู้นนะ อ่ะแล้วดูล็อกตรงนี้ พี่สวรรค์บอกว่าปลูกก่อนเรา เดือนไหน
ปลูกประมาณ3 เดือนเนี่ย
ปลูกก่อนเรา3 เดือนเลยเหรอ
ก่อนเราอ่ะ ปลูกช่วงปีใหม่เขาปลูกอ่ะอันนี้ปลูกเมษาปลายเมษา
นี่ อันนี้เขาปลูกปีใหม่
ใช่ก็ปลูกประมาณปีใหม่อันนี้ปลูกปลายเมษา28 เมษา
ทำไมดูทรงเหมือนปลูกเมื่อกี้
หญ้ามันล็อกด้วยที่
อันนี้พี่สวรรค์ยืนฟินฝั่งให้ FC ดูหน่อยครับว่ามันอยู่ตรงไหนของพี่สวรรค์เนี่ย ยังไม่ได้เอวเลย
อ๋อ
อันนี้ผลของไม่เอาหญ้าเนาะ
ใช่เขาไม่เอาหญ้า
ที่พี่เห็นเลยคือเขาไม่เอาหญ้า
ไม่เอาหญ้า
นี่คือปัญหาใหญ่ ทำให้ต้นมันเราไม่โตเลยเนาะ
ใช่มันดึงมันลง
โอ้โหนี่มันจะปีนึงไม่น่าเชื่อพี่ โอ้โหทำไมดกอ่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวนะ เขาจะหัวอยู่
เราไม่ได้มีน้ำมาราดให้ดูเนาะว่าเป็นสภาพหัวของระยอง9เป็นยังไง
นี่ฝั่งนี้ก็หัวอยู่
แต่ถือว่าหัวใหญ่มาก
อุ้ยไม่ได้
ดินมันร่วน ดินมันซุยอะค่ะ
เนี่ยให้ FC ดูนะถือว่าตรงนี้มันใหญ่นะ ใช่ไหม
ใช่
ใหญ่ไหมพี่เนี่ยถือว่าอ้วนเลย นะครับถ้าเราเทียบกับ3 นิ้ว
ก็คือมีรอบนะฝั่งนี้ก็มี
3 นิ้วแปะเข้าไป
รอบเนี่ยค่ะ
ต้นมันเอ็นไงมันก็จะมีค้ำยัน
มันเอียงฝั่งนี้มันเอียงนะ
อันนี้ก็ใหญ่อยู่ค้ำยัน
ฝั่งนู้นใหญ่สิเพราะมันจมลงไปข้างล่าง
ดิน ยังชื้นอยู่นะ
ใช่ดินยังเก็บความชื้นดีมาก
เนี่ยดินยังชื้นอยู่
อันนี้คือผลยิปซัม
เพราะว่าข้างบนที่เรา มันแห้งๆเนาะแต่ขุดไปแล้วมันชื้น
ใช่ปกติเนาะมันจะแห้งๆแกะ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 
เดี๋ยวดูก็รู้ตอนขุด
เดี๋ยวตอนขุดนะครับเมษา
<laughs> รุ่นตอนขุด
เนี่ยค่ะคุณกวินทำแบบนี้ให้ดูด้วย FC จะได้เห็นว่าเยอะจริง
นี่ไง
ตรงนั้นก็ดินกบอยู่นะตอนจริงเขามีรอบ นะคะอันนี้
ฉีดทุเรียนก็สวยเหรอ
ทุเรียนก็สวยอยู่ใบฟื้นแล้วอะ แต่แถวบ้านเขามีขายนะยิปซัมตอนเนี้ยฉันไปซื้อกรีนแคลแมกมาจากแถวบ้าน 190ฉันซื้อมาใส่หนโอ้อันนี้โอ้อันนี้มัน
อ๋อทุเรียนใช้กินแคแม็ก
พึ่งนาขุดอันนี้
อันนี้คืออะไร
ยองเก้าอันนี้อีเหลืองน้อย
อ่ะเราจะดูอีเหลืองน้อย
เอาต้นตรงๆต้นตรงๆอ่ะมันจะหัวรอบมันจะสวย
แถวบ้านเราเรียกอีเหลืองน้อยใช่ไหม
ได้ไหนก็ได้ท่าน เนี่ยมันก็ต้น
อีเหลืองน้อยนี่เราก็ได้ฉีด RI9 ไหมพี่
ฉีดเหมือนกันค่ะมันอยู่แปลงเดียวกัน
ฉีดเหมือนกันหมดเลย 13 ไร่
ใช่มันอีเหลืองน้อยมันมีไม่เท่าไหร่หรอก
มีกี่แถวอีเหลืองน้อยแล้วเนี่ย
มีอยู่ไปตรงนั้นหน่อยมันมี8 แถวเองจะเอาพันธุ์มัน
อ๋อนี่คือเราซื้อมาเอาพันก่อนรอบนี้
ใช่ปลูกไว้ข้างบ้านปลูกไว้ข้างบ้านแล้วก็จะเอาพันธุ์มาปลูกตรงนี้ แล้วข้างบ้านก็ขุด หัวสวยมากเลยอ่ะ
หัวสวยเนาะอุ้ย นั่นหัวมันหรือหัวเผือกพี่ ตกใจเลย
เหลืองน้อยพันธุ์เขา
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยตรงนี้ก็โดนอุ้ยอุ้ยใหญ่อะ
อุ้ย ตายแล้ว
ใหญ่เขาหมดเลยอ่ะ
เห็นหมดเลยอะอุ้ยตรงนี้ก็โดนอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็โดน
ถลอกหมดแล้วคนนั้นนะ
ไม่เป็นไร
อุ้ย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 โดน
ช่างมันเถอะ
อุ้ยเยอะ
โอ้มีหน้าล่ะถึงอยากได้ปลูกเอาพันธุ์เป็นอย่างนี้นี่เอง
จะเอาพันธุ์มันไง
ขุดไปตื่นเต้นไป
ดีอ่ะพี่
ปลูกไว้ที่บ้านหัวใหญ่มากเลยอ่ะพันธุ์ที่จะเอามาทำตรงเนี้ย
โอ้พี่โอ้พี่สวรรค์ฝั่งนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงค่ะ
เป็นไงครับพี่สวรรค์ อีเหลืองน้อยของเรา พอใจไหม
พอใจจ้ะ
ไหนพี่ดงขวดไอนายเรามาใส่ให้หน่อยสิว่าไอนายขวดเราอ้วนๆนะ โอ้โห
<laughs>
นี่หัวเท่าแล้วนะ อย่างนี้ก็ happy
รออีก4 เดือน3 กี่เดือนนะ3ประมาณเกือบ4 เดือน
เกือบ4-3 เดือนกว่า
4 เดือน
พี่สวรรค์จะขุดแปลงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าแบบนี้ต้องมี10 กิโล
ถึงเนาะ
ถึง <laughs> มันอ้วนมากเลย
ถ้าฉันได้20 โลอ่ะ
เหรอ
ที่บ้าน
กี่ต้น
13 โลต้นเดียว
ต้นเดียว13 โลหรือ
เกือบ 19
19เลยเหรอ
มันในถ่ายรูปไม่มี
อ๋อหมายถึงว่าเราอ่ะไปแอบดูมาแล้วด้วย
ไม่ใช่ถอนแล้ว
ถอนแล้วด้วย
ถอนแล้วมันถ่ายรูปไว้มี
อ๋อเอาเดี๋ยวให้ FC ดูรูปพี่สวรรค์นะ
เดี๋ยวได้ตอนนั้นก่อน
ต้นหนึ่ง 19 กิโล
เอากีฬามากิโลมาชั่ง
กิโล
<laughs> เอากิโลมาชั่งเลยถ่ายไว้อ่ะ
ถ่ายไว้เอาเดี๋ยวให้ FC ดูเดี๋ยวจะว่าเอ้ย มันน่าจะถึงหรือไม่ถึงอะเราถ้าเรามองอะแต่ผมอะ
แต่ว่าอันนั้นมัน13 เดือน ที่ว่า 13 เดือนแต่เกือบ 20
อ๋อ อันนั้น 13 เดือนก็จะเกือบ20 โล ต่อต้นเนาะ แล้วมันเสมอดีไหม
มันก็
หรือต้นหนึ่งเล็กต้นหนึ่งใหญ่
ไม่มันไอ้เล็กก็เล็กไม่มากเพราะว่าที่เรามันไม่ใช่ว่ามันจะเป็น
เล็กไม่มาก
มันไม่ใช่ที่สำหรับปลูกมันไงไปที่ข้างบ้าน
อ๋อมันคือเรา
เราปลูกผักปลูกอะไรแล้วเราก็ลองดูใช่
ปลูกเราก็ลองดูใช่ไหม ว่าพันธุ์นี้เป็นไง
ใช่เพื่อจะเอาพันธุ์มัน เรายกล่องเล็กๆเองล่องใช้
ครับ
อะไรเนี่ยเครื่องพ่นดินน่ะยก ล่องไม่ใหญ่
ครับ
นิดเดียว
เอาให้ FC ดูนะว่าอันนี้ก็ดินเดียวกันนี่แหละกับระยอง 9นะครับอยู่ที่ชอบและเรื่องสายพันธุ์ระยอง9จะยาวหน่อยเมื่อกี้นี้
อันนี้ก็ระยองเก้า
ต้นใหญ่ๆอวบๆสูง อีเหลืองน้อยไม่ค่อยสูงเนาะ
ไม่สูง
แค่นี้แหละหัวเรา
อันนี้คือมัน7 เดือนก็ถอนได้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามีเยอะแบบนี้เราถอนได้แล้วเนอะ
ถอนได้เลย
ใช่
ถ้าเราอยากได้ประมาณ6 เดือน7 เดือนถอน
ใช่เนี่ยถอนได้เลย
เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าแป้งมันโอเคเรื่องนี้แถวนี้ขายมันรวม
แถวนี้เขาไม่เอาแป้งเขามันรวมใช่จ้ะ
เขาขายมันรวมเอา ถ้างั้นเน้นหนัก
เอาน้ำหนัก
หนักฮะเน้นหัวหนักนะไม่ให้หนักใจ
<laughs> ตลกอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
FC นะครับถ้าใครอยากได้เราว่าขวดไอนายใหญ่แล้วนะครับมันก็สูสีกับหัวมันแล้วนะตอนนี้
<laughs> มันยังไม่ได้ปี
<laughs> หลังจากนั้นฉีดไอนายไป2 ครั้งก็ไม่ดูแลอะไรเลย
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
หญ้ามาอีกไหม
ก็ทำหญ้า
ถ้าหญ้ามาก็คือฉีด
ทำหญ้าดูแลหญ้า
แปลงพี่สวรรค์ฉีดไปกี่รอบหญ้า
อันนี้ฉีดไป3 รอบ
3 รอบจนถึง
ใช่เนี่ยหนที่3
อ๋อก็คือ7 เดือนกว่าเนี่ยรวมแล้ว3 หน
ใช่เพราะว่าหญ้ามันเยอะมาก
เหรอจะฉีดอีก
เพราะตอนก่อนปลูกกับหญ้ามันเยอะ
มันดงหญ้าเลยแหละของพี่เนี่ยมัน
ดงหญ้า มันดงหญ้าแล้วก็ทำเท่าไหร่มันก็ขึ้นทำอะไรมันก็ขึ้นแล้วมีเม็ดมันเยอะไง
มันขึ้น เดี๋ยวให้ FC ดูแปลงข้างหน้าดีกว่าว่าหญ้าขึ้นแล้วต้นมันจะเป็นยังไง
แล้วก็ถ้า ปีหน้าคงจะน้อยอ่ะหญ้า
เพราะเราค่อยๆปรับไปเนาะ
มันไม่มีเม็ดไง
เม็ดมันเริ่มหมดแล้ว
ใช่
ครับแผนกถ่ายหัวเราก็รัวนะดู เป็นยังไงครับพี่สวรรค์เราปรับปรุงดินไปเติมยิปซัมเข้าไป13 ไร่เราใส่ไป60 ลูกใส่น้อยเพราะยังเหลือที่บ้านอีกใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ฉีดไอไนไป2 ครั้ง
จ้ะ
เป็นไงกับผลงานตรงนี้พอใจไหมพี่
พอใจจ้ะ
พอใจหลายไหม <laughs> ภาษาอีสานนะ
มีแต่คนลุ้นนะตอนเนี้ยเพื่อนเพื่อนลุ้นกันน่ะว่าตอนถอนจะเท่าไหร่
พอใจหลาย เหรอ มันจะเหมือนตอนขุดโชว์หรือเปล่า <laughs> FC ก็ติดตามกันไปแล้วกันนะครับเอาใจช่วยพี่สวรรค์กัน นะครับอันนี้เป็นหัวตัวอีเหลืองน้อยนะครับ
จ้ะ
แถวนี้เขาเรียกอีเหลืองน้อยกัน
จ้ะ
เราก็อีเหลืองน้อยไป นะครับหัวประมาณนี้อายุ7 เดือนกว่าๆแล้วก็จะไปขุด เมษาใช่ไหม
จ้ะเมษากลางๆประมาณก่อนสงกรานต์แหละ
ก็เหลืออีก3 เดือนกว่าๆ
จ้ะ
เพราะวันนี้เท่าไหร่15 ธันวา นะครับเดี๋ยวเราดูจังหวะว่าช่วงเมษานะครับ ได้ทันมาลุ้นกับพี่สวรรค์ไหม นะครับเห็นหัวแบบนี้ตั้งใจได้กี่ตันดี
ไม่รู้ <laughs> ทุกปีมันได้กัน2 ตันครึ่งอ่ะ
ทุกปี2 ตันครึ่ง
ใช่
แล้วรอบนี้ปรับปรุงดินถ้าไม่ได้มากกว่านี่เตรียมแยกย้าย
<laughs> เอาคืน
เอาตันคืน <laughs> บอกมาเอายิบซ้ำคืนไปเลยมาขุดเอาไหม โอ้แต่ดูแนวโน้มนี่น่าจะมากกว่าแล้วนะ ใช่ไหมเราดูแนวโน้มหัวนะ อ่ะโอเค FC ติดตามกันนะครับ
จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ